สวัสดีครับผมนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเรามารีวิวนะครับ เป็น โดรนนะครับยี่ห้อ ZLRC นะครับในรุ่น SG907 นะครับเป็น GPS Smart Drone นะครับผม <coughs> นะครับก็นะฮะ ผมจะอธิบายนิดนึงนะครับ มันจะมี SG906 ผู้โด่งดังนะครับ กับตัวนี้ซึ่งเป็นตัวใหม่ SG907 นะครับ หลายท่านโทรเข้ามาสอบถามผมนะครับ บอกว่า SG907 มันดีกว่าหรือเปล่า ผมก็บอกว่าสเปคต่ำกว่า 906 มันก็จะมีคำถามนะครับ ถามว่า เอ้าเป็นรหัสใหม่กว่าทำไมถึงต่ำกว่า ก็คือมันเป็นรหัสใหม่ก็คือในเวอร์ชั่นหรือโฉมใหม่ก็คือรุ่นใหม่ออกมานะครับ แต่ SG906 นะครับก็ยังคงดีกว่านะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ นะครับมันมีข้อจำกัด 1 ตัวเล็ก นะครับ แล้วก็มอเตอร์เป็นมอเตอร์ธรรมดาไม่ใช่ brushless นะครับ ส่วนฟังก์ชัน นะครับฟังก์ชันลูกเล่นน่ะทุกอย่างเหมือนกันนะครับ แตกต่างที่ 1 ขนาดนะครับ แล้วก็แตกต่างที่มอเตอร์ นะครับ ความละเอียดของกล้อง ระดับสัญญาณ ความไกล ความจุแบตเตอรี่ ระยะเวลาการบิน นะครับ ตัวนี้จะบินได้ประมาณ 18-20 นาที ถ้าเป็น 906 จะอยู่ที่ 25 นาที เพราะฉะนั้นมันจะแตกต่างกันตามงบ นะครับ ถ้างบน้อยเล่นตัวนี้ ถ้างบเยอะขึ้นไปก็เล่นตัวนู้น นะครับ แต่ถามว่าตัวนี้คุณสมบัติคร่าวๆนะครับ รายละเอียด คุณสมบัติที่ก็มีเหมือนกันกับ 906 นะครับ โอเค เดี๋ยวมาแกะให้ดู ครับ อันนี้จะเป็นในรุ่นที่มีกระเป๋านะครับ จะห่อถุงมาแบบนี้นะครับ ครับกระเป๋าก็จะเป็นกระเป๋าหิ้วนะครับ แล้วก็จะมีหูสำหรับสะพาย นะครับ นี่นะครับ หูสำหรับสะพายสายสะพายนี่ก็จะอยู่ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือซึ่งจะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด ไม่รู้ว่า QC เขาใส่ผิดหรือยังไงให้คู่มือมาเพียบเลยนะครับ แต่มันก็คือรายละเอียดอันเดียวกัน เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนมากจะไม่ค่อยมีคนเข้าใจสักเท่าไหร่นะครับ ไม่มีใครเก่งเท่าภาษาที่จะไปอ่านและเข้าใจรายละเอียดเลยนะครับ ผมก็เลยจะต้องมารีวิวนะครับ นะฮะหรือท่านจะไปซื้อจากที่ไหนมาก็ตามแล้วเล่นไม่เป็นค้นดูรีวิวผมคุณต้องเล่นเป็นนะครับ แต่ถ้าซื้อที่อื่นมาแล้วคุณไปตกพังซ่อม จะส่งมาซ่อมผมไม่รับครับ นะครับ ผมจะรับซ่อมเฉพาะลูกค้าที่ซื้อจากผมเท่านั้นนะครับ ซื้อที่อื่นมาผมไม่รับซ่อมนะครับ แล้วก็ไม่ต้องโทรมาปรึกษาผมด้วย นะครับ แต่ถ้าจะดูคลิปผมดูไปนะครับ เพราะผมปิดกั้นไม่ได้อยู่แล้ว นะฮะแกะกล่องออกมานะครับ นะฮะตัว กระเป๋าด้านในก็จะเป็นโฟมเซาะร่องนะครับ ซึ่งพอดีกับตัวของมัน นะครับรีโมทคอนโทรลก็จะเป็นเหมือน SG 906 นะครับ มันคือรีโมทอันเดียวกันนะครับ ในกล่องก็มีสายชาร์จนะครับ เป็น USB มี ไขควง นะครับอยู่นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ เป็น 7.4 โวลต์ 1,600 มิลลิแอมป์นะฮะ เห็นไหม แบตเตอรี่เล็กกว่า 906 อย่างชัดเจน 906 นะครับ ทุกตัวจะใช้แบต 2,800 มิลลิแอมป์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบพัดสำรองนะครับ โอเค ในกล่องก็มีแค่นี้นะครับ รีโมท ใช้ถ่านนะครับ 4 ก้อน ก็เป็นถ่าน ขนาด 2A นาฬิกาทั่วไปนะครับ แบบนี้ก็ใช้ได้นะครับ อัลคาไลน์ก็ใช้ได้ อัลคาไลน์ก็จะได้นานหน่อยเผลอๆเป็นเดือนนะครับ แต่ถ้าอันนี้ก็จะประมาณอาทิตย์หนึ่ง ถ้ายิ่งใช้ถ่านดีไฟดีๆ มันก็ทำให้สัญญาณมันดีนะครับ ถ้าถ่านมันเริ่มอ่อนหรือถ่านมัน ไฟมันต่ำนะครับ สัญญาณก็จะไม่ค่อยดี นะครับ อันนี้ก็คือตัวโดรนนะครับ เป็น smart คำว่า smart ก็คือพับได้ทุกรุ่นนะครับ รูปร่างรูปทรงนะครับ มันจะเหมือนพวก DJI Mavic นะครับ แต่บางคนบอกว่าพวกนี้มันเป็นตัวก๊อป มันไม่ก๊อปหรอกครับ คือของมันทำคล้ายกันได้นะครับ ถ้าก๊อปนะครับ บริษัทนี้จะโดนฟ้องนะครับ เพราะมันก๊อปไม่เหมือนนะครับ ยังไงก็ไม่ใช่ก๊อป เพียงแค่ว่าอาจจะคล้ายกันเฉยๆ เพราะหนึ่งระบบทุกอย่างไม่มีอะไรที่เหมือน DJI นะครับ อย่าไปเข้าใจผิดว่ามันเป็นตัวก๊อปตัวนั้นตัวนี้ บางร้านก็หลอก โอ้ตัวนี้เป็นรุ่นก๊อปซื้อของแท้ดีกว่า ถามว่าคุณรวยที่ขนาดคุณจะซื้อ Mavic ไหม ถ้าคุณเงินไม่ถึงก็ซื้อตัวนี้ก็เล่นได้นะครับ จุดประสงค์อยู่ที่จุดประสงค์ นะครับ อันนี้แบตเตอรี่นะครับ ก็ใส่ลงไปนะครับ กดนะครับ มันก็จะเข้าล็อก นะฮะ กล้องนะครับ เป็น 4K นะครับ ให้ดูที่กล่อง ครับ SG907 นะครับ กล้องเป็น 4K นะฮะ ตัวนี้นะครับ มันจะมีรุ่น Wi-Fi 5G กับตัว 5G Wi-Fi 4K นะครับ ตัวนี้คือ 5G 4K นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวมาขั้นตอนการเล่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่จับจอมือถือนะครับ เหมือนกันกับ SG 906 นะครับ ก็มีเสาสัญญาณเป็นขาค้ำด้วยนะครับ ขั้นตอนการเปิดเครื่องนะครับ ก็เปิดรีโมทก่อนนะครับ จากนั้นมาเปิดที่ตัวโดรนกดค้างไว้ประมาณ 5 วิ ไฟมันจะขึ้นมานะครับ เพราะได้ยินเสียงตีดๆก็คือมันเชื่อมต่อหากันนะครับ กล้องนะครับสามารถปรับได้ที่รีโมทนะครับ ขึ้นลงนะครับ แต่ตอนนี้นะครับตราบใดถ้าเรายังไม่สตาร์ทมอเตอร์ กล้องจะไม่สามารถปรับได้นะครับผม GPS ยังขึ้นเป็น0นะครับ ทุกครั้งถ้าเราบินกลางแจ้ง หรือต้องการใช้โหมดที่จะให้มันบินกลับอัตโนมัติ หรือโหมด Return to Home คุณจะต้องใช้ GPS ในการบินก่อนขึ้นบิน GPS ต้องขึ้นอย่างน้อย 6 ดวง แต่ถ้าคุณบินในพื้นที่ที่คุณไม่ต้องการใช้ GPS คุณจะบินด้วย manual นะครับ บินในอาคาร ก็ไม่ต้องรอ GPS นะครับ มันสามารถที่จะสตาร์ทมอเตอร์แล้วบินขึ้นได้เลยนะครับ ก็ยังมีระบบล็อกความสูงอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่กลับบ้านเองไม่ได้ โดยจะใช้เซ็นเซอร์ กล้องใต้ท้องตัวนี้เป็นตัวอ่านระดับความสูงตรวจจับพื้นที่นะครับ เพื่อล็อกตำแหน่งของมัน แต่ไม่สามารถบินกลับเองได้นะครับ แล้วก็ความสูงก็อาจจะได้ไม่เกิน 5-6 เมตรนะครับ ระยะเซ็นเซอร์ แต่ถ้าบินกลางแจ้งอย่างนี้ผมแนะนำให้ใช้ GPS นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เมื่อเชื่อมต่อโดรนกับรีโมทแล้วนะครับ คุณไปโหลดแอปนะครับ แอปมีชื่อว่า H Fun Pro นะครับ เป็นแอปตัวเดียวกับพวก SG 906 ครับ โหลดมาแล้วไปเปิด Wi-Fi นะครับ Wi-Fi จะชื่อ XL GPS นะครับ กดเชื่อมต่อ โดยสัญญาณ Wi-Fi นี้ตัวโดรนจะปล่อยออกมาเป็นระดับสัญญาณ Hotspot นะครับ ก็คือเอาไว้สื่อสารข้อมูลรับส่งข้อมูลระหว่างโดรนกับมือถือ ซึ่งไม่เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวนี้เป็น 5G มือถือที่รองรับต้องมือถือที่จะเล่นต้องเป็น 5G ถ้ามือถือที่ไม่รองรับ 5G จะไม่สามารถค้นหา Wi-Fi ตัวนี้เจอ ถ้าเป็น Android นะครับ ก็ต้องไปอ่านสเปคเอานะครับ ว่าตัวไหนที่คุณรองรับก่อนจะซื้อต้องเช็คสเปคมือถือก่อนให้เรียบร้อย ถ้าเป็น iPhone ตระกูล iPhone 5 ขึ้นไปได้ทุกตัวนะครับกดเชื่อมต่อแอป H Fun Pro นะครับ มันก็จะมานะฮะจากนั้นนะครับให้เรามาทำการ calibrate ก่อนนะครับ Calibrate โดรนนะครับ กด Calibrate เดี๋ยวใหม่นะครับ มันข้ามขั้นตอน นะครับ อันนี้คือแอป เราเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วเรามาเข้าแอปนะครับ จากนั้นเรามากด Start Play นะครับ กด Submit นี่นะครับ ภาพก็จะมาแบบนี้ครับ ชัดเจนนะครับภาพนะครับ แต่ยังภาพมันก็ยังด้อยกว่าเข้า 906 นะ ต้องยอมรับนะครับ แต่ถามว่าแย่ไหมก็ไม่ได้แย่นะครับ ใช้งานได้อยู่นะครับจากนั้นเรามา calibrate นะครับ กดตัวลูกศรย้อนกลับตัวนี้ มันจะเข้าแอปมาที่หน้าแรก จะมีเมนูคำว่า calibrate กด calibrate ครับ จากนั้นกดตัวนี้ calibrate มันก็จะเซตเข้าไปอีกหน้าหนึ่งนี่นะครับ จากนั้นกด calibrate ซ้ำอีกครั้ง โดยจะมีสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ โดย step ที่1นะครับ จับโดรนตั้งขึ้นแบบนี้ แล้วหมุนประมาณ 3-4 รอบ เดี๋ยวจะได้ยินเสียงเตือนนะครับ นี่โอเค อันนี้คือได้แล้วนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับ ก็คือตัวนี้ให้จับโดรนหมุนเป็นแนวตั้งนะครับ ก็คือหันตัวกล้องขึ้นข้างบนแล้วก็หมุนนะครับ ทวนเข็มนาฬิกาเดี๋ยวจะได้ยินเสียงนะครับ อันนี้ก็คือเรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์นะครับนะฮะจากนั้นก็มามันก็จะลัดเข้ามาที่หน้าจอหลักก็กดตกลงนะครับโอเค ทีนี้ก็พร้อมบินนะครับถ้าเป็นมือถือที่มันปุ่มมันอยู่ด้านล่างมันก็จะลำบากหน่อย เพราะมันจะไปโดนปุ่มล็อกหน้าจอนะมันก็โดนปุ่มเปิดปิดเครื่องอีกโอเคเอาทางนี้แหละนะครับก็ต้องค่อยๆวางโอเคใช้ได้ โอเคนะครับ โอเคละ ทีนี้นะครับก็ สตาร์ท ถ้าเราสตาร์ทนะครับ เราถึงจะใช้ตัวปรับกล้องได้นะครับ นี่ดูภาพที่จอ นะครับ นี่นะฮะ อันนี้คือสตาร์ท อันนี้คือหยุด GPS 12 ดวงนะครับ เดี๋ยวผมขอแก้ไขไอ้ปุ่ม หน้าจอนี้ก่อน โอเคนะครับเพิ่งลงตัว นะครับ ก็ ไปเลื่อนตำแหน่งมือถืออยู่นะครับ ให้มันไม่ไปโดนปุ่มเพิ่มเสียง ครับโอเคเรามาสตาร์ทนะครับ อันนี้ก็หยุดนะฮะ โดยตามปกติแล้วเนี่ยบังคับที่มือถือก็ได้นะครับ แต่ไม่ปลอดภัยนะครับ ใช้รีโมทดีกว่า นะครับ ก็จะมีเร่ง speed ความเร็วได้นะครับ อันนี้อยู่ 50% การตอบสนองก็จะช้าหน่อย แต่ถ้าเราเร่งขึ้นไปอีกปุ๊บ มันจะเร็วนะครับ ซึ่งจะควบคุมยาก นะครับ ตัวกล้องนะครับ มีปุ่มถ่ายภาพนิ่งที่มือถือนะครับ ถ่ายวิดีโอนะครับ ปุ่ม Return to Home ก็อยู่ที่นี่นะครับ โหมด Circle นะครับ ก็คือการบินรอบตัวเองนะครับ ก็มีนะครับ แผนที่ Google Map ก็มีนะครับ บอกระดับแบตเตอรี่นะครับ ระดับสัญญาณดาวเทียม ความสูงความไกลนะครับ ความเร็ว รหัสตำแหน่งนะครับ มีโอเค เดี๋ยวเราทดสอบการบินกันนะครับ โดยทำการบินผมจะขยับไปนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันบินกลับมาแล้วมันไม่ติดต้นไม้ ขอเป็นตรงนี้นะครับผม อันนี้คือล็อกความสูงนะครับ ล็อกตำแหน่งและล็อกความสูงด้วยนะครับ เห็นไหม ครับ โดรนไม่ไปไหนคุณสามารถปล่อยรีโมทและนั่งดูได้ นะครับ นี่คือข้อดีของ GPS นะฮะ ดันไปก็จะกลับมานะครับ ใต้ท้องจะมีเซ็นเซอร์นะครับถ้าคุณเอามือไปไว้ใต้ท้องโดรนมันจะขึ้น เห็นไหมนะฮะ โอเคนะครับมาดูที่กล้องนะครับ ชัดนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะ ไต่ความสูงขึ้นไปนะครับ พื้นที่ก็จะมีเมฆฝนหน่อย เป็นไงนะฮะ ภาพก็คล้ายๆกับ SG906 นะครับสีสันยังคงสดใสเดี๋ยวขอปรับมุมกล้องนิดนึง นะครับ อันนี้ก็ปรับได้นะครับ ซูมได้ด้วย แต่ถ้าซูมแล้วภาพแตกนะครับ ซูมแล้วก็จะแตกก็เหมือนมือถืออะซูมมากๆก็แตก นะครับก็เป็นลูกเล่นเสริมเฉยๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเทสไป สักระยะ ตัวนี้เร็วนะครับ โอ้ไกลนะเนี่ย อันนี้ก็บินไป นะครับความ ไกลนะครับ114เมตรแล้วนะครับ หันดูรอบๆนะครับ เอาแค่นี้ก็พอนะครับตัวนี้มันก็พิกัดก็อยู่ ไม่เกิน500เมตรนะครับ บิน100กว่าเมตรผมก็ว่ามันไกลแล้วมองแทบไม่เห็นนะครับให้กล้องดูตัวโดรนนิดนึงนะครับ เห็นไหมเห็นไหม นะครับ แค่นี้ก็มองไม่เห็นนะครับ ซึ่ง เวลาเราบินไกลมันจะทำให้เราควบคุมยากนะครับการควบคุมโดรนที่ง่ายที่สุดคือเราต้องมองเห็นโดรนแล้วจับทิศทางของโดรนได้นะครับ ถึงแม้ว่าโดรนนั้นจะติดกล้องนะครับแต่เราไม่สามารถดูกล้องแล้วบินได้นะครับ มันไม่ใช่โดรน เลสซิ่งนะครับอันนี้มันคือโดรนสำรวจโดรนใช้งานทั่วไปนะครับ โดยเกรดของมันนะครับมันก็ยังเป็นเกรดของเล่นอยู่นะครับ ซึ่งไม่ต้องลงทะเบียนนะครับสัญญาณความถี่ยังไม่ถึงขั้นที่ว่าต้องลงทะเบียน นะครับโดย พื้นที่ที่เราเล่นนะครับถ้าเราเล่น มี ข้อจำกัดนะครับก็คือ เราเล่นในพื้นที่ของเรานะครับหรือเราจะต่างสถานที่เราก็ขออนุญาตเจ้าของที่ก่อนนะครับ ค่อยไปบินนะครับถ้าเขาให้บินได้ก็คือได้นะครับไม่ต้องกลัวว่า ใครจะมาจับนะครับ ตราบใดถ้าคุณไม่ไปถ่ายภาพวัดพระแก้วไปโพสต์ในทางเสียหายนะครับไม่มีใครมาจับคุณหรอกนะครับผม นะครับโดยความสูงความไกลเนี่ยก็ดูที่จอนะครับ อันนี้ก็บอก ถ้าเป็นตัว RX นะครับก็คือตัวโดรนนะครับ TX ก็คือ ระดับแบตเตอรี่รีโมทนะครับ ตัวนี้ตัวโดรนหมดไป1ขีดนะครับ ใช้การบินโดยโหมดที่2โหมดที่2นั้นคือคันเร่งจะอยู่ด้านซ้ายถ้าเป็นโหมด1คันเร่งจะอยู่ขวานะครับรับรองว่าบินยากแน่นอน GPS นะครับ19ดวง ตอนนี้ความไกลอยู่ที่50กว่าเมตรสัญญาณยังเต็มนะครับ โอเค นะฮะทุกอย่างก็ยังถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวก็จะเอาบินลงมาให้ดู รอบๆโดรนเวลาบินนะครับ การบินโดรนนั้นง่ายนิดเดียวนะครับไม่ยากอย่างที่คิด นะครับ เป็นไงสวยไหมนะฮะ บินนิ่งๆนะครับโดรนสวยนะครับ โดรนทุกรุ่นจะเป็นเหมือนบินเหมือนกันหมดนะครับผมเคยย้ำเสมอนะครับก็คือ เดี๋ยว รถ10ล้อมานะครับ ให้รถ10ล้อไปก่อน10ล้อไปแล้วนะทุกรุ่นบินเหมือนกันนะครับก็คือปุ่มนี้ดันขึ้นเป็นคันเร่งนะครับ เมื่อความสูงเราต้องการเราปล่อยมันก็อยู่กับที่ ดันลงก็คือลดระดับลงนะครับ มือหนักมันก็ลงเร็วนะครับมือเบาก็ค่อยๆลงนะครับ แล้วก็ถ้าหมุนมาทางนี้ก็คือหมุนตัวซ้าย หมุนตัวขวานะครับมันก็จะหมุนได้รอบนะครับแล้วแต่คุณจะหันไปทางไหนนะครับหันซ้ายก็หมุนซ้ายรอบหันขวาก็หมุนขวาได้รอบ นะครับ แล้วก็ข้างนี้ดันไปข้างหน้าคือเดินหน้า โยกกลับหลังคือถอยหลัง นะครับ เอียง ขวาก็คือ แถทางขวาเอียงซ้ายแถไปทางซ้าย นะครับ แค่นั้นง่ายๆนะฮะ ทีนี้ ผมจะไปที่ความไกลสักนิดหนึ่งระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็จะใช้โหมด Return to Home กลับมาลงที่เดิมตรงที่มันขึ้น นะครับ โดยระยะคาดเคลื่อนนั้นจะไม่เกิน 1 เมตรนะครับ ระดับสัญญาณขนาด GPS 19 ดวง GPS 19 ดวงนะครับ ก็คาดเคลื่อนน่าจะไม่มากนะครับ ไม่เกิน 50 เซนติเมตรนะครับ คาดเคลื่อนสูงสุดคือ 1 เมตร เพราะฉะนั้น ก่อนที่จะทำให้โดรนบินกลับนั้น คุณต้องดูพื้นที่ที่คุณบินด้วยว่ามีระยะกว้างพอหรือเปล่านะครับ เพราะมันบินมาถ้าคุณบินไปยังไงมันก็จะกลับมาอย่างนั้นมันไม่หลบนะครับ โอเค หลายคนเข้าใจว่าถึงแม้โดรนนั้นจะมีระบบบินกลับอัตโนมัติ ตัวนี้แบตอ่อนก็กลับเอง แต่ถ้าคุณบินไปไกลเกิน แล้วถึงสัญญาณที่มันเตือนให้ Take off อัตโนมัติ ถ้าแบตอ่อนระยะที่มันไกลเกินมันบินกลับมาพลังงานไม่พอมันก็ตกกลางทางนะครับ เพราะฉะนั้นการเล่นอย่าให้แบตมันอ่อนแล้วบินกลับ คุณต้องกลับด้วยตัวเอง โอเคนะครับ โดยการใช้ปุ่ม Return to Home ที่ แม่นยำที่สุดนะครับ คือการกดที่รีโมทนะครับ ในมือถือก็กลับได้ แต่บางครั้งมันเพี้ยนให้กดที่รีโมท นะครับ นี่คือ Return to Home โดรนจะกลับมาเองอัตโนมัติ นะครับ นู่นนะครับ โดรนอยู่นู่นนะครับ ความไกลอยู่ที่100กว่าเมตร นี่โดรนกลับมาแล้วนะครับ มาดูที่หน้าจอครับ ให้ดูระดับความสูงความไกลนะครับ มันจะลดระดับมาเรื่อยๆ เนี่ยนะครับ ความสูงค่อยๆลดนะครับ โอเคนะครับ ผมจะวางรีโมท โดรนจะลงเองแล้วจอดอัตโนมัติ นะครับ เมื่อถึงพื้นโดรนก็จะหยุดนะครับผม นะครับ เมื่อเราสตาร์ทขึ้นไปใหม่ มันก็บินได้ต่อ นะครับ แต่ทีนี้ถ้ามันกลับมามันจะไม่ตรงจุดแล้วนะ ถ้าคุณจะบินไปแล้วคุณให้มันกลับมาเอง คุณต้อง calibrate ใหม่แล้วเริ่มบินใหม่นะครับ ถึงจะแม่นยำที่สุด นะครับ โอเคนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ SG907 นะครับ GPS 5G Wi-Fi นะครับสำหรับใครที่อยากได้โดรนรุ่นนี้นะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ตาม ID Line หรือเบอร์โทรที่ผมลงไว้นะครับผม โอเคครับ